สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะพามาเที่ยวที่นะครับตลาดนัดเกษตรนะครับกำแพงแสนเนาะนะครับ ก็ ช่วงตอนนี้ผมมาก็ประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นเนาะก็จะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่ามีอะไรที่น่ากินบ้างนะครับ นี่ครับ ช่วงประมาณสี่โมงเย็นก็ แม่ค้าก็ยังตั้งร้านกันยังไม่ค่อย เยอะนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามัน แดดร้อนด้วยมั้งครับ ก็เลย ยังไม่ค่อยมีแม่ค้ามาตั้งสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ บางร้านก็ตั้งเสร็จแล้วโทษนะครับ บางร้านก็ตั้งเสร็จแล้ว บางร้านก็ยังตั้งไม่เสร็จนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเนาะนะครับ เนี่ยครับ ทางฝั่งนี้นะครับ ก็ยังยัง ยังมีร้านว่างๆอยู่เนาะนะครับ มาดูพิซซ่าดีกว่าครับเนี่ยครับพิซซ่าโอ้ น่ากินอยู่นะครับเนี่ยน่ากินมากเลย ก็จะมีพวกเอ่อยำเนาะ มีพวกยำอันนี้ทาโกยากินะฮะ ทาโกยากิก็น่ากินนะครับน่ากินอยู่ ตรงโซนนี้จริงๆอ่ะมันจะเป็นพวกไอโซน เสื้อผ้านะครับโซนนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในโซน ของกินกันก่อนดีกว่าเนาะนะครับ แล้วค่อยมาดูอีกโซนหนึ่งนะครับ อีกนะข้าวกล่องเนาะ นี่ครับ นี่ก็จะมีของกินหลาย เยอะนะครับของกินเยอะเลยนะครับ ผลไม้ปั่นก็มีนะครับ
ตอนนี้คิดว่ามีแค่สองคน
นี่ขนมน่ากินมากเลยครับ แต่ก็มีพวกไอ้ร้านข้าวกล่องก็ ก็เยอะนะครับร้านข้าวกล่องก็พอมีอยู่เนาะ นี่ครับลองดูก่อนเนาะก็มัน หรือว่าผมมาเร็วเกินไปหรือเปล่า ประมาณสี่โมงเย็นนะมันก็เลยแบบว่าดู ดู แม่ค้ายังตั้งร้านกันยังไม่เยอะนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะแดดร้อนด้วยมั้งครับ ก็เลยทำให้ ยัง มีแม่ค้า พ่อค้ายังมาตั้งร้านกันไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็จะมีแบบว่า ต้องขึ้นผ้าใบกันแดดเพราะว่าแดดแรงครับ แดดแรงตรงนี้แดดแรง เจอร้านซูชิอีกแล้วนะครับเนี่ยครับร้านซูชิเนาะ นี่ร้านซูชิน่ากินนะครับผม มีเคบับด้วยนะครับ เป็นเคบับนะครับผมเนาะ ปลาย่างปลาเผานะ อันนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไรอ๋อเป็นขนมปังนะเป็นขนมปังเนาะอันเนี้ย น่ากินอยู่ครับน่ากินอยู่เนาะ ร้านชานมก็มีนะครับ
ทำไมปล่อยให้เจ้านายโสดกูงง กินไก่
อันนี้มันปิ้งครับน่ากินมากเลย ร้านอาหารอ๋อมาเบอรี่นะครับเป็นพวกน้ำลำไยเนาะ นะครับ เป็นน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้นะครับ ลูกชิ้นปิ้งนะครับนี่ อันนี้ก็เนี่ยมีทาร์ตไข่ก็มีนะ จริงๆของกินเยอะนะครับของกินเยอะมากเลยนะครับ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยของกินเนาะ เป็นซอยของกินซอยสุดท้ายนะครับตรงซอยนี้นะครับ ดูแม่ค้ายังไม่มาตั้งร้านเลย <laughs> อันนี้เนี่ยฮะ
ข้าวตะวันนอนด้วยกัน
อืม